สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคม ก็ดูเป็นแนวทางได้เช่นกันครับ ก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกๆครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ มาดูที่ภาพรวมโดยทั่วไป ท่านชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ การเงินของท่านจะไหลเข้าไหลออกเร็วกว่าปกติหน่อยนะครับ ประเภทที่ว่าเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา ควักกระเป๋าเงินจ่ายกันแบบมือเป็นระวิงกันเลยทีเดียว นี่แหละคือที่มาที่ไปของความเครียด ความกดดันในใจ เพราะทุกๆรายการก็คือมันจำเป็นกันหมด ไม่ว่าจะเป็นการจับหน้าปะหลังอะไรประมาณนี้ แต่ชาวราศีกุมภ์บางท่านที่มีสถานภาพทางด้านการเงิน แน่นหนาหน่อยก็ไม่สะทกสะเทือนสักเท่าไหร่ แต่มันก็สร้างความหงุดหงิดใจได้บ้างเหมือนกันนะครับ ในด้านการงานท่านที่ทำงานประจำอาจจะมีงานจรเข้ามาให้ท่านได้จัดการแก้ไข หรือเป็นงานแบบ project by project คือทำจบเป็นเรื่องๆไป แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ ผ่านได้สบาย ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ ท่านอาจจะมีออเดอร์พิเศษ งานพิเศษแบบใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้ปวดหัวนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ดีที่งานนี้อาจจะต่อยอดไปได้ในงานต่อๆไปครับ ในด้านการเงินดังที่กล่าวมาในหัวข้อภาพรวมโดยทั่วไป ท่านที่มีรายได้ประจำเดือนนี้ก็อาจจะชักหน้าชักหลังชักทุนเก่าเอามาใช้หลายจำนวนเหมือนกันนะครับ เพื่อปลดเปลื้องภาระต่างๆ ที่ท่านได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ อาทิเช่น ค่างวดรถค่าส่งบ้าน ค่าเรียนพิเศษของลูกหลาน การใช้หนี้บัตรเครดิตต่างๆ การต่อประกันภัย การต่อประกันสุขภาพ เอาว่ามันเป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายแบบจิปาถะว่างั้นเถอะ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระก็คงจะมีค่าใช้จ่ายด้านการตลาด ไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณา ค่าคอมมิชชั่น ค่าการตลาดอื่นๆ หรือจ่ายเป็นค่าบำรุงรักษาเครื่องไม้เครื่องมือในสำนักงาน หรือเครื่องจักรเครื่องกล ค่าดูแลยานพาหนะประมาณนี้ ในด้านความรัก ท่านที่มีคู่รักคู่ครอง อาจจะมีการมึนตึงใส่กันบ้าง อันเนื่องมาจากปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจครัวเรือน หรืออันเนื่องมาจากอารมณ์คำพูด การแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือในแบบขัดคอขัดใจขัดจังหวะกันว่างั้นเถอะยังไงเสียก็ใช้กลยุทธ์ที่ว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองท่านก็จะรักษาบรรยากาศในการอยู่ด้วยกันได้นะครับส่วนคนโสดบางท่านที่ก่อนหน้านี้ได้คบหาพูดคุยกับเพศตรงข้ามมาได้สักระยะหนึ่งนั้นแล้วในช่วงเดือนนี้ท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจไม่สบอารมณ์กับบรรยากาศในการพูดคุยกันสักเท่าไหร่ประมาณว่าเริ่มมีทัศนคติไม่ตรงกันว่างั้นยังไงก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรง่ายๆนะครับดูกันไปก่อนก็ไม่เสียหายอะไรในด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดโรคแพนิคโรคซึมเศร้าเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเส้นประสาทอักเสบโรคร้อนในธาตุพิการอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องผูกครับคำพยากรณ์เสริมทั่วไป ท่านชาวราศีกุมท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์หลายท่านอาจจะมีปัญหามีปากมีเสียงมีเรื่องขัดอกขัดใจคลางแคลงใจกับคู่รักคู่ครองหรือมีเรื่องมีราวกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายที่เจรจากันไม่ลงตัวเรื่องผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายอยากจะได้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งท่านชาวราศีกุมท่านใดที่เกิดวันจันทร์ให้ท่านดูแลและระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพของผู้สูงวัยในบ้านหรือลูกเล็กเด็กแดงในบ้านของท่านอาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบกระทันหันก็เป็นได้ครับท่านชาวราศีกุมท่านใดที่เกิดวันอังคารและหลายท่านอาจจะมีโอกาสหรือพบช่องทางทำมาหากินทำมาหาเงินที่สามารถจะสร้างรายได้ให้ท่านและผลประโยชน์ที่ดียิ่งท่านใดขยันขันแข็งก็ยิ่งจะได้มากขึ้นท่านชาวราศีกุมท่านใดที่เกิดวันพุธถ้าท่านมีภาระผูกพันในเรื่องการเงินในเรื่องคดีความต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินเรื่องการค้ำประกันก็ให้รีบเคลียร์รีบเจรจาเพราะถ้าปล่อยล่วงเลยไปอาจจะไม่เป็นผลดีกับท่าน ท่านชาวราศีกุมท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดีบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยๆหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไปเพื่อกิจการค้าขายการศึกษาหรือการทำงานก็ถือว่าสะดวกดีครับ ท่านชาวราศีกุมท่านใดที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของความรักท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องความเข้าใจผิดกับเรื่องคู่รักคู่ครองจะเป็นด้วยความคิดมากหรือระแวงสงสัยในพฤติกรรมของกันและกันอันนี้ก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าใจเย็นๆเพราะบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคาดคิดก็ได้ ท่านชาวราศีกุมท่านใดที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องบอกว่าเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตใจของท่านต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับอย่าได้นิ่งนอนใจถ้ามีอาการอะไรที่ผิดปกติก็ควรไปปรึกษาแพทย์ถือเสียว่ากันดีกว่าแก้นะครับในท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ขอน้ำใจท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ